Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday
to you.
อ่ะเป่า
เป่า
ไผ่
เอา
ก็มันเกิดมึงดิ
บ่แม่น
แมน
ผู้ใหญ่บอกบ่แม่นมันเกิดข่อย
เอาวันเกิดมึงแม่นเต๋
เฮ้อ
วันเกิดมึงกับกูซื้อเค้กมา Happy Birthday มึง
แมน
บ่แม่น
แมน
สิจะมาเฮ็ดตลกหลายอันนี้
วันเกิดเธอ
เอาก็วันเกิดเธอ
บ่มีดอก
เอากับกูไปซื้อนี่กูตั้งใจซื้อเค้กมาให้มึงเป่า Happy Birthday ได้นี่
นี่มันบ่แม่นมันเกิดฉันจะบ่ได้เกิดมื้อนี้
เอาผู้ใดหามาสั่น
เอาไป
มึงเกิดมือนี้
เฟซบุ๊กไผ่
เฟซบุ๊กพี่แหละ
ก็เฟซบุ๊กมันแจ้งเตือน
เอาไปรู้มันแจ้งเตือนมันเกิดมึง
เออเกิดก็เกิดจะน่ะบ่แม่นบ่แม่นเนาะเอ้า
เฮ้
Happy birthday to you
เฮ็ดไปทั่ว
เอาบ่แม่นอีหลีบ่
บ่แม่น
เอาคือบ่แม่น
วันเกิดมึง
บ่แม่น
กูก็ยังหูเลยว่าวันเกิดมึง
เอา
เอากูเกิด
นี่
เอาภาษากูใช้พวกสมองมึงอลังการจังไดเนาะ
เออ
วันเกิดมึงไหม
เอากูเกิดแท้ๆกูยังบ่ฮู้เด้นี่
เออมึงเกิด
เอาเป่าก็ได้เอา
เออ เออ Happy Birthday มีความสุขมากนะ
เอาเอา
ทุกคนอวยพร Happy Birthday มาม่วงในเด้อค่ะสุขสันต์วันเกิดบางซี
ชัวร์ดิ กูมันบ่แม่นเกิดกูเด้
สุขสันต์วันเกิด
มันเกิดไปนี่
แมนค่ะแมน
แมนเฟซบุ๊กแจ้งเตือนอยู่ยังไม่เถียง
กับเขาสื่อมาให้
เนี่ยหาคนผู้เดียวคือเถียงหาคน
เออกับวันเกิดเนี่ย
เอ้า
ตั้งใจเอามา
มาแล้วครับมา
บ่แม่นดอก
ก็ตั้งใจเอามาให้
เออ
นี่แล้วคอนขวัญก็ตามมา
เออเกิดก็เกิดจ้ะนะโอเค อายุ
วันเกิดแต่ของคือบ่ยอมรับเอา
เออเกิดหญิงเกิดเจ้าเกิดมันเกิดกูนะสัวเขาเอามาให้กูนะกูกับงงอยู่ถือเค้กมาอย่างอ่ะวันเกิดกูเด้อ Happy Birthday กูแน่สัวกูเกิดปีละสองเทือแยงอันนี้ดีเอามาอย่างนี้
ก็วันเกิด
เออ มีแต่คนอวยพรนี่ขอให้ลำดับเรื่อยๆเด้อสวยขึ้นสวยขึ้น
เอาเธอคือบอกว่าวันเกิด
กูเอือแล้วซับ
เอาให้ดีเอาบ่แม่นบ่
ซุกกูเกิดดิมันเกิดกู
ใครก็รู้
เออ
ให้ลูกกูบ่รู้
เฟซบุ๊กมันแจ้งเตือน
มึงจะบูมือเกิดตัวเองได้ยังไงอ่ะมึงให้กูหูกัน
อ่ะมันเกิดกูแล้วสัวกินเค้กน้ำกันสัวเจ้านี่เลยไม่ด้วยยีเนาะเจ้านี่เลยไม่ด้วยยีเนาะร่วมหัวกันดีเนาะสัวเนี่ยไม่มีอะไรร่วมหัวกันดีเนาะเอาเกิดกับ
อวยพรแม่อวยพรเอาอวยพรวันเกิดแม่
เอาสูอวยพรกูได้เอาวันเกิดกูเอาอวยแม่อวยแม่
เบิ่งมาช่วยพอ
เออฮะ
ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมี
เออ เออมันจะขาดใจเนาะ
ให้หาผัวในนี้
ฮะยังก็
ได้หรอเออเพียง
อ๋อจ้า
วันนี้วันเกิด นั่นเป็นวันอันดีงาม
อ่ะกูแต่ง
ถ้าเธอมีสิ่งที่ดี
เออ
อยู่ในเป้า
เออ
เออโคุยนั่นแหละ
พวกเรา
อ่า
และเขา
อ่า
คงรู้กัน
เออ
อภิสิทธิ์ชิดตมมง
เออ เออ
ให้สอนภาษาไทยมึงโคกสีสุภาพมาเลยเนี่ยเอามากูจะหาความของจองสัว
กูเป็นนักกวี
อ๋อเอา
เป็นนักกวี
เนี่ยดูนักกวีลูกสุนทรภู่
งงเดี๋ยวจะสัวมันยางไปเอากันนี่แล้ว
ผู้ฟื้นคืนชีพสุนทรภู่เนี่ยงงไหม
จบแล้วบอ
สินเสมอ
เออ
สิทธิ์หมาย
เออ
สายมานี
เออตึงตึง
สอนหยอน
มาอาจารย์อาจารย์
สิทธิ์ใหม่
เออ
คล้าย
อ่า
วันดี
อ่าจะจบแล้วกูรุ่นเลยนี่
เราคงมี
อ่าจบสวยแท้
ดีในตัว
อ่าหัวคุยเอ้ยว่าโมแมน
ปรสิตเอ่ย
เออ
โอ้ยปวดแห้งจือไว้เด้อเห็นไหมนะ
อีหนูเอาขึ้นนอนวันนี้นะ
ไม่มินอัสยามเออแจ็คยี่ว่า
ดีใจบ้าวันเกิด
อธิษฐาน
มันเกิดอีอย่างเนี้ยกูยังงงเนี่ยสูเอาสูบอกกูเนี่ยสู
เอาอวยพรให้เจ้าของอวยพรให้เจ้าของ
เอออาขอลำลำเรื่อยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้าโอเคกูเกิดอีกแล้ว ปีนี้กูเกิด2 เดือนละ
ต้องถือไว้จนจบไหล
เออ
ฝากว่างไว้ครกเลยนะ โปรนี้นะคะ แถมเค้กค่ะ happy ย่ายสัวมันมาเป็นวันเกิดกู
กูแม่นอย่าง
กูยังงงอยู่นี่ถือมาเลยกูว่าจะเซอร์ไพรส์นั่งกูก็แฮบระบอกกูอาจจะแฮบใครคิดมุกนี่เอาถามก่อน
เพื่อเครียดเขากระจิกจังกันเนาะเขาอยาก happy birthday มึงเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะเออเนาะย้อนหลัง
เออ
จักเดือนอะไรวะแต่จะมักกะลาอุ้ยจะปีนึงเลยเว้ย
ล่วงหน้ามันย้อนหลังล่วงหน้า
10 เดือนโอเค10 เดือน